สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดพาทุกท่านไปรับชมสปอยเนื้อหาของเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในภาคที่สองของซีรีส์เปิดตำนานเก้าสกุล สืบเนื่องมาจากเมื่อไม่กี่วันก่อน กองถ่ายละครเปิดตำนานเก้าสกุลภาคสองได้เริ่มบวงสรวงและเตรียมการถ่ายทำแล้ว คลิปนี้แอดจึงนำเนื้อหาบางส่วนจากนิยายบันทึกจอมโจรสุสานที่มีเนื้อความเล่าถึงตำนานเก้าสกุล มาสรุปเนื้อหาให้ทุกคนฟังกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะซีรีส์ดัดแปลงมาจากนิยาย เนื้อหาจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆแน่นอน แต่ว่าบางไทม์ไลน์อาจคิดว่าน่าจะถูกต้อง เพราะยังไงทีมงานก็ยังคงต้องเนื้อหาบางส่วนให้เป็นเหมือนกับต้นฉบับ จากในภาคที่หนึ่งเราจะเห็นว่าเก้าสกุลกำลังอยู่ในยุครุ่งโรจน์ที่ยากหาคู่ต่อสู้ แม้พวกเขาจะพยายามค้นหาความลับของขบวนรถไฟมรณะไปพร้อมๆกับการค้นหาความจริงและความเป็นมาของต้นตระกูลเก่าแก่ทว่าในตอนท้ายปริศนาคลี่คลายเพียงหนึ่งและทุกอย่างก็หยุดลงอย่างกระทันหันเนื่องจากการมาของสงครามรบกับทหารญี่ปุ่น ในส่วนเนื้อหาของภาคที่สองนี้เป็นการอ้างอิงเรื่องราวที่เล่าโดยเสี่ยวฮวาตัวละครสมทบจากบันทึกจอมโจรสุสานในพงศาวดารโจรปล้นสุสานเล่มที่เจ็ดบทที่ห้าสิบเอ็ดเมื่อสงครามอันโหดร้ายจบลงด้วยชัยชนะเมืองฉางซายังคงดำเนินกิจการการค้าภายในและกิจการลับของแต่ละตระกูลราวกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ทว่าในห้วงเวลาที่แผ่นดินจีนยังร้อนระอุไปด้วยไฟแห่งการเปลี่ยนแปลงเมื่อระบอบเก่าล่มสลายและระบอบใหม่ยังไร้รากชายผู้หนึ่งที่มีนามเรียกขานว่าจางต้าฟอเย่หรือพ่อพระใหญ่จางได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำกองกำลังท้องถิ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชางซาเขาไม่เพียงเป็นนักยุทธศาสตร์ที่เฉียบแหลมแต่ยังมีศาสตร์ลับและความรู้ด้านฮวงจุ้ยอย่างลึกซึ้งจากสายเลือดลี้ลับของตระกูล ด้วยบุคลิกอันสง่างามและบารมีตามธรรมชาติที่มีมาตั้งแต่เกิดเขายึดครองศูนย์กลางอำนาจได้อย่างรวดเร็วแม้ไม่รู้ว่าในขณะนั้นเขาใช้ชื่อใดในหมู่ผู้มีอำนาจแต่ในบรรดาผู้เล่นตัวจริงของยุคนั้นเขาคือคนที่ไม่มีใครมองข้ามและด้วยสถานะเช่นนั้นพ่อพระใหญ่จางจึงมีโอกาสได้พบกับบุคคลสำคัญระดับผู้นำในค่ำคืนหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยกลิ่นเหล้าและบทสนทนาลับผู้นำคนหนึ่งได้ล่วงรู้ถึงความลับของบรรพบุรุษตระกูลจางจากคำบอกเล่าเล่นๆของจางต้าฟอเย่หลายปีผ่านไปการปฏิวัติได้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ผู้คนที่เคยอยู่ใต้แสงอาทิตย์เริ่มร่วงโรยจางต้าฝอเย่รู้ทันพายุการเมืองจึงเลือกถอยกลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบในชนบทปล่อยให้ความลับหลับไหลไปพร้อมกับกาลเวลาแต่โลกไม่เคยลืมความลับและความตายก็ไม่เคยรอใคร ในปีหนึ่งซึ่งทุกอย่างดูเงียบสงบพ่อพระใหญ่จางกลับได้รับคำเชิญอย่างลับๆและได้พบกับผู้นำผู้นั้นอีกครั้งชายชราในปลายทางของชีวิตผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยยืนอยู่เหนือผู้คนบัดนี้กำลังหวาดกลัวบางสิ่งที่แม้แต่พลังอำนาจก็ซื้อไม่ได้นั่นคือความตายในห้องสนทนาอันเงียบงันท่ามกลางแสงเทียนที่สั่นไหวพ่อพระใหญ่จางสัมผัสได้ถึงความร้อนรนที่ฝังอยู่ใต้ใบหน้าสงบนิ่งผู้นำคนนั้นขอร้องให้เขาตามหาความลับของบรรพบุรุษตระกูลจางอีกครั้งบางทีที่นั่นอาจมีคำตอบเกี่ยวกับความเป็นนิรันดร์ซ่อนอยู่เสียงของชายชรานั้นสั่นเล็กน้อยไม่ใช่เพราะความหนาวแต่เพราะความกลัวและพ่อพระใหญ่จางก็รู้ดีว่าเขาไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหลังจากรับคำขอสุดท้ายจากชายชราผู้นำชาติพ่อพระใหญ่จางไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากย้อนรอยสายเลือดของตนเองเขาใช้สิทธิพิเศษที่หลงเหลืออยู่จากตำแหน่งและอดีตอันสูงส่งเปิดบันทึกประวัติศาสตร์ที่ถูกปิดผนึกในห้องจดหมายของมณฑลต่างๆทั้งหมดในเขตที่อำนาจของเขาจะเข้าไปถึงเส้นทางอันวกวนของตระกูลจางค่อยๆปรากฏเป็นภาพเงาเลือนรางจากปลายพู่กันในสมัยราชวงศ์และในที่สุดเขาก็พบเบาะแสหนึ่งบนแผ่นหินเก่าแก่ที่แทบไม่มีใครมองเห็นภูเขาซื่อกูเหนียงในเสฉวนต่อมาที่นั่นได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการปล้นสุสานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ในเวลานั้นเองสุขภาพของผู้นำทรุดโทรมอย่างรวดเร็วความหวังเดียวของเขาถูกฝากไว้กับโครงการเสี่ยงตายที่ต้องดำเนินการโดยทันทีแม้เวลาไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมเก้าสกุลกลุ่มผู้นำที่อยู่เบื้องหลังแผ่นดินจีนผู้มีทั้งบทบาททั้งภายในเงามืดและในประวัติศาสตร์ต้องถูกระดมพลเพื่อเข้าร่วมภารกิจสำรวจที่เต็มไปด้วยอันตรายและคำสาปร้ายมากมายที่ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อเข้าร่วมแล้วตนจะได้กลับออกมาหรือไม่แต่สิ่งที่ควรเป็นมหากาพย์กลับกลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่เมื่อกระดูกสันหลังของกลุ่มถูกบดขยี้จนสิ้นสูญความรุ่งเรืองก็ร่วงโรยดังเถ้าธุลียอดฝีมือผู้เกรียงไกรตกตายไปในเงามืดของสุสานโบราณกระทั่งเสียงลมหายใจสุดท้ายยังดังก้องในบันทึกที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง โครงการปล้นสุสานนี้อยู่ภายใต้คำสั่งลับระดับสูงแต่ว่าในปีนั้นเองรองหัวหน้าและผู้ควบคุมกองปฏิบัติการต่างก็ล้มตายอย่างลึกลับภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนราวกับว่ามีบางสิ่งจากในสุสานติดตามพวกเขากลับขึ้นมาบนผืนดินเมื่อคนสั่งตายเรื่องราวทั้งหมดย่อมถูกฝังโครงการถูกยุติโดยอัตโนมัติหลักฐานทั้งหมดถูกปิดผนึกและบาดแผลของแผ่นดินก็กลายเป็นเพียงเสียงกระซิบในเงามืดโชคดีหรือโชคร้ายไม่มีใครอธิบายได้แน่ชัดโครงการปล้นสุสานที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ถูกปิดลับอย่างยิ่งและเมื่อชายสองคนที่ถือกุญแจสำคัญสู่ความลับนั้นตายลงเหตุการณ์ทั้งหมดก็จมหายไปในเงามืดของกระแสประวัติศาสตร์ไม่มีใครรู้ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงมีเพียงสิ่งที่ตามมาคือการชิงอำนาจที่ไร้ความปราณีเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกลากไปพร้อมกับความลับประตูแห่งเก้าสกุลซึ่งเคยยิ่งใหญ่ในฉางซาต่างถูกปิดตายลงทีละบานผู้เฒ่าผู้แก่ผู้มีความรู้ผู้รักษาคำสาบานต่างค่อยๆตายจากกันไป เสมือนเสียงลมหายใจสุดท้ายของยุคทอง ยุคของเก้าสกุล คนขุดสุสานสิ้นสุดลงณจุดนั้น หลายคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้ พยายามที่จะลืม แม้แต่นายหญิงห้าตระกูลฮั่วและนายท่านเก้าตระกูลเซีย ที่เคยยืนอยู่บนสุดยอดของคลื่นแห่งกาลเวลา ต่างก็เลือกที่จะล้างอดีตอย่างมีสติ ตัดขาดจากเงามืดของตนเอง ด้วยการจับมือกับครอบครัวอื่น แต่งงาน เชื่อมสัมพันธ์ เพื่อประคับประคองธุรกิจ และรักษาอิทธิพลในโลกใหม่ ที่ไร้อำนาจของเก้าสกุล แต่อดีตไม่เคยยอมถูกฝัง เมื่อกองกำลังเดิมล่มสลาย กองกำลังใหม่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างเงียบเชียบ และแทนที่จะหยุดการสำรวจ ลับหลังผู้นำตายลงไป กองกำลังใหม่นี้กลับพัฒนาคนรุ่นใหม่อย่างลับๆ รุ่นลูกของเหล่าผู้นำเก้าสกุล ได้รับการฝึกฝน เฝ้าดูและกล่อมเกลาด้วยแนวคิดล้ำลึก เกินกว่าที่คนทั่วไปจะเข้าถึง โดยกองกำลังใหม่นี้ เปลี่ยนเป้าหมายจากภูเขาในเสฉวน มาสู่จางเจียโหล หอคอยเก่าที่ถูกลืมในม่านหมอกของกวางสี หรือที่แฟนซีรีส์จอมโจรสุสานจะรู้จักกันในชื่อ หอคอยสกุลจาง หรือว่าบ้านสกุลจาง การดำเนินการค้นหาความลับสุดยอด จากภารกิจในวันวาน ที่ยังค้างคามาจนถึงทุกวันนี้ และในอนาคตข้างหน้าด้วย โดยเนื้อหาที่แอดเล่าไปนั้น มาจากคำบอกเล่าของคนรุ่นหลัง แล้วก็ยังมีตัวละครลับที่คนรุ่นหลังเรียกกันว่า ผู้นำแห่งชาติ แล้วใครกันแน่คือผู้นำ และผู้นำที่ว่าเป็นใครมีที่มายังไง ถึงทำให้พ่อพระใหญ่ยอมเปิดภารกิจปล้นสุสานครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ความลับที่แท้จริง ที่เก้าสกุลต้องการตามหา มีอะไรอีกบ้าง สิ่งนี้แอดเองก็ไม่ทราบแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเรามารอดูไปพร้อมๆกันค่ะ ว่าทีมงานจะเล่าเรื่องราวออกมาแบบไหน คลิปหน้าอาจจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาเล่ากล่าว ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ